ทะเลฝั่งอันดามันช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูมรสุมนะครับขณะที่ชาวประมงพื้นบ้านบางพื้นที่คุณผู้ชมครับอย่างเช่นที่จังหวัดสตูลช่วงนี้มีอาชีพเสริมนะครับจากการหาหอยกระพงช่วงนี้หอยจะสมบูรณ์ตัวใหญ่และก็ขายได้ราคาดีด้วยครับหอยกระพงจำนวนมากเลยนะครับถูกชาวบ้านในตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลนำไปขายแม่ค้าที่จุดรับซื้อเพื่อนำไปต้มและแกะเนื้อขายหอยกระพงคุณผู้ชมลักษณะคล้ายกับหอยแมลงภู่นะครับแต่แตกต่างจากหอยแมลงภู่ตรงที่หอยกระพงตัวเล็กกว่าครับเนื้อนิ่มกว่าเปลือกบางและก็แตกหักง่ายกว่าชาวประมงพื้นบ้านเขาเล่านะครับว่าแต่ละวันได้หอยกระพงไม่เท่ากันครับขึ้นอยู่กับน้ำขึ้นน้ำลงเฉลี่ยวันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมหากไม่มีคลื่นลมก็จะหาได้ทุกวันออกเรือไปหาหอยเนี่ยห่างจากฝั่งประมาณสองกิโลเมตรครับหอยกระพงอยู่ในดินโคลนปนทรายนะครับเมื่อได้มาแล้วจะลวกหอยในน้ำเดือดประมาณ สองถึงสาม นาทีชาวประมงพื้นบ้านบางคนมีรายได้ทั้งจากหาหอยกระพงไปขายและได้ค่าจ้างจากการรับจ้างต้มหอยแกะหอยด้วยนะครับรวมๆเนี่ยบางคนได้วันละนับพันบาทลูกค้าส่วนใหญ่เป็นโรงงานที่รับไปซื้อทำอาหารกระป๋องครับและยังมีลูกค้าทั่วไปในชุมชนด้วย
เออวันนี้ก็ได้ประมาณสักสิบกว่าโลได้
สิบกว่าโล
อืม จ้ะ
ค่ะ แล้วเราขายนี่เราขายยังไงบ้างคะ
ขายปลีกก็โลหกสิบบาทขาย ให้กับโรงงานก็ห้าสิบบาทจ้ะ อืม
อันนี้ถือเป็นรายได้ดีไหมคะสำหรับครอบครัวเรา
ใช้ได้ดีลูก เพราะเราไม่รู้จะทำงานอะไรนะนองมันก็ได้แค่นี้แหละ อืม
สูงสุดได้มันมีระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะรายได้
ได้ได้ถ้าได้ เออ เกือบสองพันก็มีลูกอืม
แล้วแต่หอยจะมาเมื่อบางวันก็มาตอนเช้า อย่างนี้มาเก็บตอนเช้า บางวันก็มาตอนเที่ยง
แล้วหอยหอยในช่วงฤดูนี้เนี่ยมันจะ ตัวอ้วน แน่น หวานมันเค็มอยู่ในตัวหมด
ทำอะไรกินได้บ้างคะ
อาหอยนี้ทำได้เกือบทุกเมนูครับไม่ว่าจะยำ จะแกง จะทอด จะผัด คือทำได้ทุกเมนูอะแบบประเภทอาหารในหอยนี่ทำได้เมนูถ้าแกงเนี่ยบางทีเขาจะไม่ใช้ไม่ใช้ลวกอย่างนี้ เขาใช้ผ่าสด ใช้ผ่าแบบสดๆเอามาแกงพวกแกงส้ม แกงกะทิแกงมะพร้าวแกงไตปลา เนี่ย ได้ได้ทุกเมนูครับ
ค่ะ แล้วการแกะหอยนี่ถือเป็นอาชีพเป็นไงบ้างคะในชุมชนของเรา
ซึ่งโดยภาพรวมก็ไม่ไม่ใช่รายได้หลักแต่เป็นรายได้เสริม นะครับซึ่งหอยนี่มันมันจะมีตามช่วงฤดูกาล หอยนี่มีมีตลอดทั้งปี แต่หอยเนี่ยมันจะมีฤดูที่ว่าตัวมันตัวมันผอม กับตัวมันอ้วน ในช่วงมรสุมเนี่ยในช่วงมรสุมเนี่ย พอมรสุมตะวันตกเนี่ย ตัวหอยจะอ้วนกว่าฤดูแล้ง เพราะหอยมันกินแพลงก์ตอนเมื่อมรสุมมามีคลื่นแพลงก์ตอนมันจะลอยมาแล้วหอยมันจะอุดมสมบูรณ์กว่า
ชาวบ้านบอกว่าหากไม่มีคลื่นลมจะออกไปหาหอยกระพงได้ทุกวันนะครับคุณผู้ชมมีวิธีสังเกตช่วงไหนที่หอยตัวเล็กลีบไม่สมบูรณ์ ชาวบ้านก็จะไม่ออกไปหาครับหอยกระพงสดขายกันกิโลกรัมละสิบห้าบาทนะครับหอยลวกแล้วกิโลกรัมละหกสิบบาทขายโรงงานเนี่ยกิโลกรัมละห้าสิบบาทส่วนเปลือกหอยที่มีจำนวนมากก็นำไปขายได้ไปทำเป็นปุ๋ยใส่ต้นปาล์มได้ด้วยครับ